มากที่สุดครับเป็นอันดับหนึ่งเลยครับ
กฏว่าปัญหามันหลากหลายมาก
ซึมเศร้า เอ๊ะฉันทำไมไม่เหมือนเมื่อก่อน เข้าสู่สังคมผู้สูงอายุแบบสมบูรณ์แล้ว
ให้ความสำคัญก่อนที่เขาจะไปกอดเตียง
สวัสดีค่ะ ดิฉันนางรัชธร ภูลสิทธิ์ ผู้อำนวยการสำนักงานส่งเสริมและสนับสนุนวิชาการ 4 จังหวัดนครราชสีมาค่ะ การดำเนินกิจกรรมพื้นที่ปฏิบัติการทางสังคมหรือ Social Lab อะค่ะ มีวัตถุประสงค์เพื่อนำองค์ความรู้ที่ได้จากการรวบรวมผลงานทางวิชาการ ด้านการพัฒนาสังคมที่ครอบคลุมทุกกลุ่มเป้าหมาย มาทดลองใช้ในการแก้ไขปัญหา และเพื่อให้ได้รูปแบบหรือโมเดลในการแก้ไขปัญหาทางสังคมนำไปสู่การใช้ประโยชน์ ในการแก้ไขปัญหาในพื้นที่ได้อย่างแท้จริงค่ะ ทางสำนักงานส่งเสริมและสนับสนุนวิชาการ 4 เนี่ยได้ทำงานในเรื่องของ Social Lab โดยโฟกัสเราคิดผลักดันเรื่องแนวคิด เรื่อง Daycare เนี่ยเราทำงานร่วมกับอปทหรืออบตในพื้นที่ทำงานกับรพสต ในตำบลบุกระสัง เราทำงานกับผู้ใหญ่บ้านกำนันในอำเภอที่เป็นทั้งหน่วยงานภาครัฐ แล้วก็ชุมชนโดยเฉพาะอพมค่ะ อาสาสมัครพัฒนาสังคมที่เป็นส่วนหนึ่งในการทำงานและผลักดันร่วมกับทางสสว4เราค่ะ ค่ะสิ่งที่คาดหวังในโครงการนี้ก็คือพี่อยากจะให้ทางอปทหรืออบตบุกระสังเนี่ยเพราะเราเริ่มต้นที่นี่ก็อยากให้ ได้ใช้แนวคิด ในเรื่องของการดูแลผู้สูงอายุเนี่ยได้เริ่มต้นที่นี่แล้วก็ เป็น ส่วนหนึ่งที่จะให้มีอบตอื่นๆ หรือเทศบาลอื่นๆเนี่ยมาศึกษาในเรื่องของปัจจัยแห่งความสำเร็จ หรือในเรื่องของการดูแลผู้สูงอายุอะค่ะให้เริ่มต้นอย่างจริงจังแล้วก็เป็นรูปธรรมอะค่ะแล้วมีการขยายผลไปอบตอื่นๆ ที่ให้ความสำคัญกับเรื่องผู้สูงอายุ ซึ่งเราก็คงต้องให้ความสำคัญกับเรื่องผู้สูงอายุอะค่ะเพราะว่าตอนนี้เราเป็นสังคมผู้สูงอายุ
ค่ะ สวัสดีค่ะ ก็วันนี้นะคะ อาจารย์อยู่ที่องค์การบริหารส่วนตำบลบุกระสังจังหวัดบุรีรัมย์นะคะ วันนี้ค่ะเรามาถอดบทเรียนกันนะคะ ร่วมเรียนรู้แลกเปลี่ยนกับพื้นที่นะคะ ค่ะ วันนี้ก็เป็นโครงการถอดบทเรียนนะคะ การขับเคลื่อนพื้นที่ปฏิบัติการทางสังคม หรือว่า Social Lab ค่ะ ซึ่งเป็นโครงการของกระทรวงการพัฒนาสังคมและความมั่นคงของมนุษย์ค่ะ โดยสำนักงานส่งเสริมและสนับสนุนวิชาการนะคะ กว่าจะเป็นวันนี้ได้เนี่ยเราทำงานมาผ่านกระบวนการหลายอย่าง แล้วกระบวนการที่สำคัญที่สุดก็คือการค้นหาสถานการณ์ปัญหา หรือว่าการศึกษาข้อมูลในพื้นที่ค่ะ สถานการณ์ปัญหาของผู้สูงอายุในชุมชนที่นี่เป็นยังไงบ้างคะ
ปัญหาเรื่องผู้สูงอายุสถานการณ์ในปัจจุบันประเทศไทยก็ก้าวย่างเข้าสู่สังคมผู้สูงอายุ ในนั้นก็คือตำบลบุกระสัง ซึ่งปัจจุบันผู้สูงอายุก็อยู่ที่ประมาณ 18% นะครับ ก็ถือว่าเข้าสู่สังคมผู้สูงอายุแล้ว และด้วยสภาพปัญหาในปัจจุบันนะครับ ในการเปลี่ยนแปลงในส่วนของสภาพครอบครัวลูกหลาน ด้วยสภาพปัญหาทางเศรษฐกิจ
ยกเห็นสถานการณ์ตรงนี้แล้วมีนโยบายในการขับเคลื่อนแก้ไขปัญหาเรื่องนี้ยังไงบ้างคะ
ทางฝ่ายบริหารก็เล็งเห็นปัญหาว่าผู้สูงอายุอยากให้ได้แลกเปลี่ยนคือไม่ให้อยู่บ้านตามลำพังอยากจะดูแลในส่วนนี้แทนพี่น้องที่ไปทำงานต่างจังหวัด
ตำบลบุกระสังได้รับเกียรติเปิดโอกาสให้เราได้ดำเนินการ เป้าหมายของท่านก็คือ เราไม่ทิ้งการดูแลของผู้สูงอายุและเป็นหน้าที่ของเราด้วย เราต้องค้นหาปัญหาให้เขาให้ได้ว่าเราจะดูเขายังไง สวัสดิการต่างๆ ที่เขาพึงได้รับนะครับให้ดีที่สุดเท่าที่จะทำได้ครับ
คือเราให้ความสำคัญเกี่ยวกับเรื่องผู้สูงอายุนี้มากที่สุดกับเป็นอันดับหนึ่งเลยครับมีการระดมสมองและคัดเลือกหัวข้อได้อันดับหนึ่งคือผู้สูงอายุจากประชาคม ทั้งหมด 10 หมู่บ้าน หรือว่าก็ประมาณ 1,200 คนนะถ้าจำไม่ผิดผู้สูงอายุวัยตั้งแต่ 60 ปีขึ้นไป
ในส่วนของผู้สูงอายุที่ตอนนี้มาใช้บริการที่ศูนย์ดูแลช่วงกลางวันของอบต.ทางกำนันกับทีมในพื้นที่ได้มีส่วนร่วมตรงในกระบวนการชี้เป้าหรือว่าค้นหาผู้ใช้บริการยังไงบ้างคะ
เราก็มีการประชุมประจำเดือน ก็จะมีการเอาปัญหาพวกนี้เข้าที่ประชุมได้นโยบายมาจากทางภาครัฐทางอบต.โดยตรงเขาก็จะเชิญทางผู้ใหญ่ผู้ช่วยและประธานอสม.เข้าประชุมแล้วก็สูงอายุที่มีปัญหาแล้วก็คัดออกในการช่วยเหลือ
กระบวนการที่ทำให้สิ่งเหล่านี้มันขับเคลื่อนไปต่อได้ ว่ากระบวนการตรงนี้เป็นยังไงบ้างคะ
สสว.4 ได้จัดทำโครงการนะคะเกี่ยวกับพื้นที่ปฏิบัติการทางสังคม หรือเรียกว่า Social Lab เป็นพื้นที่ต้นแบบอะค่ะในการที่จะนำรูปแบบนะคะมาแก้ปัญหาในพื้นที่ ในส่วนของกระบวนการการทำงานของเรา เราได้เลือกตำบลบุกระสังซึ่งในเกณฑ์การคัดเลือกเราได้ตัวโครงการเนี่ยค่ะเป็นตัวกำหนดก็คือ 1 เป็นพื้นที่อะค่ะ ขับเคลื่อนศูนย์ช่วยเหลือสังคมตำบลที่มีการดำเนินงานด้านศูนย์ช่วยเหลือสังคมไม่ว่าจะเป็นการช่วยเหลือกลุ่มเป้าหมายค่ะซึ่งเป็นกลุ่มหน่วยงานของเราก็คือกลุ่มเปราะบางนะคะให้การช่วยเหลือโดยได้รับการคัดเลือกจากการประเมินศูนย์ช่วยเหลือสังคมตำบลเราก็พบว่าในส่วนของทีมงานในพื้นที่ของบุกสังค่อนข้างเป็นทีมงานที่มีคุณภาพมีส่วนร่วมในการขับเคลื่อนงานตัวนี้เป็นอย่างมากนะไม่ว่าจะเป็นการร่วมสังเคราะห์ในส่วนปัญหาออกแบบวิธีการแสดงความคิดเห็นนะคะแม้แต่ร่วมระดมทรัพยากรก็เชื่อมั่นในตำบลบุกสังนะคะ
ทีนี้ตัดกลับมาที่พี่เก๋บอกว่า ลงมาถึงปุ๊บมาทำการประชุมค้นหาปัญหามีการสะท้อนปรากฏว่าปัญหามันหลากหลายมาก สุดท้ายที่สุดมันมาเป็นเรื่องของผู้สูงอายุได้ยังไง
นั่นหมายถึงว่ากระบวนการของเราก็คือระดมความคิดเห็นหลากหลายปัญหาของบุกสังก่อนแล้วเราค่อยมาย่อยอีกทีนึงว่าในบุกสังเนี่ยปัญหาอะไรที่คุณมองเห็นว่าสำคัญแล้วปัญหาอะไรที่คุณมองว่ามันจำเป็นที่จะต้องการแล้วก็ที่จะแก้ไขอย่างเร่งด่วนสถานการณ์ประเทศเราตอนนี้เข้าสู่สังคมผู้สูงอายุแบบสมบูรณ์แล้วทางบุกสังเองก็มองว่าผู้สูงอายุแทบทุกคนนะคะก็จะมีในส่วนของโรคประจำตัวเรื่องของการเคลื่อนไหวสรีระร่างกายอย่างเงี้ยการช่วยเหลือตัวเองหรือการดูแลตัวเองอะค่ะก็จะลดตามสมรรถภาพของตัวผู้สูงอายุเองการป่วยของตัวเองอาจจะทำให้ตัวเองน่ะมีจิตใจในส่วนที่แบบหดหู่อ่อนไหวง่ายอะไรเงี้ยค่ะซึมเศร้าเอ๊ะฉันทำไมไม่เหมือนเมื่อก่อน
พี่เก๋คะกระบวนการสสว4หลังจากที่เราคลิกตรงกันและแมทชิ่งแล้วไปต่อยังไงคะ
ซึ่งเน้นการแก้ปัญหาด้านผู้สูงอายุในช่วงกลางวันการที่จะเป็นศูนย์นะคะมันต้องดำเนินการอะไรบ้างพอผ่านจุดตรงนี้เสร็จแล้วนะคะก็เข้าสู่ในส่วนของกระบวนการการทำงานเลยทีมงานสร้างขึ้นมาเป็น2ทีมทีมหนึ่งก็เป็นทีมทางท่านผู้บริหารทีมปฏิบัติการเราก็จะมีบทบาทหน้าที่ให้แต่ละคนเลยนะคะเราก็จะไล่เรียงมาตั้งแต่ว่าในส่วนของถ้าจะเป็นศูนย์ Daycare ได้เนี่ยบุคลากรที่อยู่ในศูนย์ต้องมีใครบ้างนั่นหมายถึงว่าต้องมีตำแหน่งตั้งแต่ผู้จัดการศูนย์นักพัฒนาชุมชนทีมทางคุณหมอพยาบาลที่จะดูแลด้านสุขภาพเรามีหมอนวดแผนไทยประยุกต์จากนักกายภาพบำบัดมาเป็นในส่วนของหมอนวดแผนไทยที่จะต้องอยู่ในทีมปฏิบัติการ พอดำเนินกิจกรรมไปสักพักเนี่ยก็จะมองว่าเอ๊ะกิจกรรมเนี้ยมันตรงกับความต้องการของผู้สูงอายุไหม ก่อนที่เราจะคัดเลือกกลุ่มเป้าหมายที่เป็นผู้สูงอายุ ซึ่งเราใช้แบบประเมินอยู่ 3 แบบ ในส่วนของแบบแรกนะคะเป็น ADL กิจวัตรประจำวัน แล้วก็ในส่วนของแบบประเมินความพร้อมของครอบครัว ครอบครัวยินดีที่จะให้ผู้สูงอายุกลุ่มนี้เข้ามารับบริการในช่วงทดลองไหมแล้วก็ในส่วนของแบบประเมินความซึมเศร้า
วันนี้ท่านนายแพทย์สาธารณสุขอำเภอนั่งอยู่กับเราแล้วค่ะ อาจารย์อยากเรียนถามท่านเลยค่ะว่าท่านมองเรื่อง Daycare ยังไง
ว่าผู้สูงอายุเขาจะมีความเสื่อมสภาพไปตามวัยของเขา สูงอายุนี่มีกลุ่มปกติ กลุ่มป่วย กลุ่มภาวะพึ่งพิง กลุ่มติดเตียงมีหลายกลุ่มในผู้สูงอายุด้วยกันทำไงจะดูแลกลุ่มนี้ได้ทั่วถึง แต่ถ้าคุณกลุ่มพวกนี้มาอยู่ หน้าที่ใดที่หนึ่ง โดยดีไซน์เรื่องหลักสูตรเรื่องรูปแบบการดูแลต่างๆให้ครบวงจรเนี่ยตรงนี้มันก็จะทำให้ผู้สูงอายุได้รับการดูแลแบบทั่วถึงขึ้น
ในส่วนของพยาบาลเองระบบปฏิบัติก็ตั้งแต่คัดกรองโดยให้อสมแล้วก็จะมีน้องๆผู้ช่วยร่วมด้วย บางท่านก็จะมีโรคประจำตัวเบาหวานความดันอยู่แล้วเงี้ยค่ะ เริ่มระบบกระบวนการตั้งแต่ 8:30 นก็จะเป็นการให้ความรู้ด้านสุขภาพก็จะไปต่อด้วยบริหารยืดเหยียดกล้ามเนื้อเพื่อผ่อนคลายแล้วหลังจากนั้นก็จะเป็นกระบวนการคิดนะคะพัฒนาการเพื่อให้กลุ่มเป้าหมายได้เกิดความผ่อนคลาย
เพราะว่าตอนนี้ผู้สูงอายุน่ะ ติดเตียงจะมากแล้วจะมากขึ้น เราก็ต้องใส่ใจดูแล
สมมุติมีอบตอื่นจะทำเหมือนเราอ่ะเขาจะต้องเตรียมรับมือกับสิ่งนี้ค่ะ ที่มันท้าทายหรือยากที่สุดค่ะ
คิดว่าผู้สูงอายุนี่เป็นปัญหาร่วมกัน อันนั้นแหละคือความท้าทายไอ้สิ่งที่จะตามมาในการดำเนินงานต่างๆกับเขาไม่ยากเลยเพราะจะเป็นการระดมความร่วมมือมาจากทุกภาคส่วนเพราะมันเป็นปัญหาเดียวกันปัญหาร่วม
บุคลากรอย่างผู้สูงอายุทำยังไงที่เราจะรวมเขาดึงเขาออกมาให้มากที่สุด
ซึ่งรูปแบบการทำงานรูปแบบการดำเนินกิจกรรม Daycare นะคะที่พื้นที่บุกระสังเนี่ยก็เป็นอีกโมเดลรูปแบบหนึ่งในการที่จะพัฒนาคุณภาพชีวิตของผู้สูงอายุ เพื่อให้ผู้สูงอายุเนี่ยเข้าถึงสิทธิสวัสดิการได้รับการคุ้มครองทางสังคมมีอยากจะให้มีผู้สูงอายุเข้ามาร่วมเยอะๆ มีการทำกิจกรรมฝึกทักษะฟื้นฟูอะไรต่างๆตรงนี้ เห็นความสำคัญตรงนี้นะคะ เห็นว่าประสบความสำเร็จไประดับหนึ่งแล้วลำพังเฉพาะของทางหน่วยงานภาครัฐเองนะคะ ทางพมจเอง ทางพมเองเนี่ยก็ไม่สามารถที่จะขับเคลื่อนโครงการนี้ได้ก็ต้องอาศัยเครือข่ายในพื้นที่ที่เป็นกำลังสำคัญนะคะมาเสริมพลังกันตรงนี้ในการที่จะขับเคลื่อนโครงการให้ประสบความสำเร็จตรงนี้นะคะ คือมองว่าอันนี้มันก็เป็นระยะเริ่มแรกใช่ไหมคะแค่4 สัปดาห์เองเราก็ยังมองเห็นถึงความเปลี่ยนแปลงตรงนี้นะคะ ถ้าสมมติว่าทำไปอีกสักระยะหนึ่งนะคะ เราเห็นว่ามันเป็นโครงการที่ดีเนี่ยคืออนาคตเราก็จะมีการขยายไปยังพื้นที่อื่น
ว่าเป้าหมายด้วยกันเลยว่าผู้สูงอายุต้องได้รับการดูแลที่ดี เป้าหมายต้องสร้างเป้าหมายว่าถ้าได้รับการดูแลที่ดี สิ่งเหล่านี้จับมือกันไปเข้ามาอย่างนี้แล้วก็ทำแบบได้ยั่งยืนด้วย
ทุกภาคส่วนเนี่ยคือร่วมมือกันนะเป็นปัญหาของทุกภาคส่วน ไม่ว่าจะเป็นภาครัฐเองภาคประชาสังคม อาสาสมัครเองเนี่ยคือเป็นปัญหาร่วมกัน เราก็ต้องมองปัญหาตรงนี้ร่วมกันค่ะ
เพื่อที่จะช่วยเหลือผู้สูงอายุในชุมชนได้อย่างแท้จริง แล้วก็เป็นต้นแบบให้กับที่อื่น เป็นการ ดูแลแบบองค์รวมไม่ว่าจะเป็นรพสตไม่ว่าจะเป็นท้องที่กำนันผู้ใหญ่บ้านอสมนะคะอบตท้องถิ่นได้ร่วมกันดูแลตรงนี้ค่ะก็เลยมองว่าในเรื่องของการเสริมพลังเนี่ยจากนี้ต่อไปก็คงต้องอาศัยความร่วมมือทุกภาคส่วน
เรากำลังพยายามทำงานให้ผู้สูงอายุทุกกลุ่ม โดยเฉพาะวันนี้ท่านบอกว่ากลุ่มที่เขากอดบ้านไว้แน่นเลย นั่นแหละค่ะคือกลุ่มที่เรากำลังจะต้องให้ความสำคัญก่อนที่เขาจะไปกอดเตียง วันนี้ขอบคุณทุกๆท่านที่มาร่วมถอดบทเรียนกับเราในวันนี้ค่ะ สวัสดีค่ะ
อยู่บ้านมันเหงา มันเงียบอยู่คนเดียวเขาออกมานี่สนุกดี
ภูมิใจมากที่มาถึงบุกระสังเป็นหลักของผู้สูงอายุวันข้างหน้า
ค่ะ
นะอย่าทิ้งนะคะห้ามทิ้งเด็ดขาดเลยคุณจะต้องมาต่อตรงนี้ให้ได้แล้วพวกฉันจะต้องรวมตัวทุกคนไปต่อกับคุณให้ได้ นะคะขอแค่นี้แหละค่ะ
ทำ mini heart หน่อยส่งให้กับกล้องทำได้ไหมคะคุณยายทำได้ไหมทำยังไง
นั่น โอบดอกลั่นทม
เอาร้องเลยค่ะ
เราเคยเด็ดดมเราเคยเด็ดเล่น เด็ดเช้าเด็ดเย็นเราเคยเด็ดเล่นเด็ดดมเด็ดดม
โอเค bye bye ค่ะ
ท้องถิ่นหรืออปทหรือไม่ว่าเทศบาลต้องการที่จะสอบถามข้อมูลเพิ่มเติมนะคะเรื่องแนวคิดการจัดตั้งศูนย์ Day Care ในเวลากลางวันนะคะสามารถติดต่อได้ที่สำนักงานส่งเสริมและสนับสนุนวิชาการ 4 จังหวัดนครราชสีมา กระทรวงการพัฒนาสังคมและความมั่นคงของมนุษย์ ตามที่อยู่นะคะและเบอร์โทรศัพท์ด้านล่างนี้ค่ะ
กิจกรรมศูนย์ดูแลผู้สูงอายุช่วงกลางวันระยะทดลองของเราก็เสร็จสิ้นเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะคะพี่เก๋วันนี้เราก็พาท่านผู้ชมมาดูว่ามีกิจกรรมอะไรกันบ้างค่ะสุดท้ายนี้อยากจะให้ทางสสว 4 นะคะได้ฝากถึงคนที่สนใจอยากจะทำกิจกรรม Social Lab แบบนี้ เชิญค่ะ
ค่ะก็ในนามสำนักงานส่งเสริมและสนับสนุนวิชาการ 4 นะคะนครราชสีมานะคะสังกัดกระทรวงการพัฒนาสังคมและความมั่นคงของมนุษย์นะคะก็อยากจะเชิญชวนนะคะไม่ว่าจะเป็นในส่วนของหน่วยงานราชการเองในส่วนของท้องถิ่นอบตเทศบาลนะคะที่มีความสนใจนะคะเกี่ยวกับการขับเคลื่อนศูนย์ดูแลผู้สูงอายุช่วงกลางวันนะคะในการดูแลผู้สูงอายุในพื้นที่ของเรานะคะเพื่อให้ท่าน มีทั้งสุขภาพกายใจจิตที่ดีนะคะแล้วก็เป็นการพัฒนาคุณภาพชีวิตของผู้สูงอายุนะคะที่ได้อยู่ร่วมกันกับสังคมได้อย่างมีความสุขนะคะแล้วก็ ยั่งยืนต่อไปนะคะค่ะขอบคุณค่ะ
แล้วก็กิจกรรมต่อไปของสสว 4 มีอะไรนะคะก็เอาไว้คอยติดตามรับชมนะคะสำหรับวันนี้ก็สวัสดีทุกท่านค่ะ
สวัสดีค่ะ